ถ้าจะกล่าวถึงพระมหาอุปคุตเถระเจ้าคงไม่มีใครไม่รู้จัก หากใครมีความขัดข้องหมองใจ มีอุปสรรคปัญหาในชีวิต ให้หมั่นสวดสาธยายบูชาพระมหาอุปคุตเถระเจ้า แล้วความไม่ดีไม่งาม ความขัดข้องหมองใจ ความที่เป็นอุปสรรคในชีวิต ก็จะมลายหายไปด้วยสังฆานุภาพนั้น ตั้งนะโมสามจบนะครับ แล้วก็กล่าวว่า Upakutto mahāthero jitamāro mahiddhiko samāpattisampanno naradevehi pūjito vippasannamanā cittena sirasā taṃ namāmihaṃ. Namakārānubhāvena mahālābhā bhavantu me. แปลความว่า พระมหาอุปคุตเถระ ถึงพร้อมด้วยสมาบัติ มีฤทธิ์มาก ชนะมาร อันคนและเทวดาบูชาแล้ว ข้าพเจ้ามีใจเลื่อมใส ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระเถระนั้นด้วยเสียงเกล้า ด้วยอานุภาพแห่งการนอบน้อม ขอลาภทั้งหลายจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า นี่นะครับ หมั่นสวดมนต์สาธยายนะครับผม กี่รอบกี่จบก็แล้วแต่ตามกำลังศรัทธานะฮะ สะสมไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาในชีวิตก็จะมลายหายไปนะครับผม อย่างที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายนะฮะ 3,000 กว่ารอบแล้วนะครับนี่นะ 3,065 รอบนะครับผมนะ นี่ก็เดือนกว่านะครับ เดือนกว่าก็หมั่นสวดสาธยายก็จะกดเครื่องนับอยู่เรื่อยๆ นะครับ ฉะนั้นแล้วใครมีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธานะฮะ หมั่นสาธยายพระคาถาบูชาพระอุปคุต ก็ขอให้อุปสรรคปัญหาจงมลายหายสิ้นพินาศจากชีวิตของเราทั้งหลายจงทุกๆ ประการทุกๆ ท่านเถิด สาธุ